ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย Dove Hair Therapy
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมฟังเรื่องต่อไปเนี่ยเรื่องพายุสุริยะเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ที่จะมีผลกระทบกับโลกมากที่สุดคือพายุสุริยะ
ครับ
ค่ะ
เพราะอะไรพายุสุริยะจึงมีผลกระทบกับโลกมากที่สุดครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
พายุสุริยะเนี่ยเขาจะปล่อยพลังงานดวงอาทิตย์เนี่ยจะปล่อยพลังงานขนาดใหญ่
ค่ะ
มาสู่ดาวเคราะห์ในสุริยะจักรวาลทุกๆสิบเอ็ด
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ถ้ามันตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้พอดี
ค่ะ
โอ้สองพันสิบสอง
ที่อีกไม่กี่เดือนจะถึงเนี่ยจะเป็นกำหนดการที่ดวงอาทิตย์จะปล่อยพลังงานพายุสุริยะออกมาสู่ดาวเคราะห์ต่างๆโลกเราก็เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณเก้าสิบสองล้านไมล์นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะได้รับผลกระทบด้วย
และผลกระทบจะเป็นยังไงคะอาจารย์
ซึ่ง ก็เราก็จะได้รับผลกระทบก็เหมือนในหนังนี่ ล่มโลกล่มสลายนะถ้าพายุลูกพายุสุริยะนี่
เอ๊ะ
มากระทบคือประเทศไทยเราหันมีการหมุนเวียนไปตรงนั้นพอดีได้รับผลกระทบจากพายุสุริยะทันทีเนี่ยก็จะเกิดลักษณะการแผ่นดินไหวเกิดลักษณะบรรยากาศที่หุ้มห่อเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากอะไรต่างๆเนี่ยแต่อะไรก็ไม่ไม่เท่ากับการทำนายของทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
มันไปตรงกับการทำนายของชาวมายา
ค่ะ
ซึ่งเขาเคยทำนายไว้เขาเป็นชนชาติที่ มีอารยธรรม
ทำไมเราถึงต้องเชื่อเขาคะ
เพราะเขาเป็นชนชาติที่มีอารยธรรมนะสร้างพีระมิดสร้างอะไรดูดาวมีการทำนายทางโหราศาสตร์ทาง วิทยาศาสตร์สมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์เชื่อไหมอาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์อาจารย์เชื่อไหม
มาร้อยมาสี่ อ่าผมผมเริ่มเชื่อเพราะว่า
อุ้ยผมเริ่มเชื่อด้วย
บันไดบันไดที่เขาทำขึ้นไปที่พีระมิดเขาเนี่ย
ค่ะ
นับขั้นบันไดแล้วสามร้อยหกสิบห้า
เป๊ะ
เป๊ะก็เท่ากับวันที่โลกโลก
สามร้อยหกสิบห้าวัน
หมุนรอบดวงอาทิตย์สามร้อยหกสิบห้าวัน
ตัวเองค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีการทำปฏิทินล่วงหน้าไว้ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้านี้จะเป็นวันสิ้นสุดหรือเป็น
กระดาษเขาหมดหรือเปล่าอาจารย์
เป็นวันอวสานของโลก
ฮะ
คือไม่มีปฏิทินอีกแล้ว
ฮะ
เพราะเขาทำ
ไม่ใช่กระดาษเขาหมดหรือเปล่า
เนี่ยแล้วก็ทำปฏิทินนี้มาหลายพันหลายหลายหลายพันปีแล้ว
เหรอ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเขาเขาเขาว่าการทำนาย
อาจารย์เชื่อไหมเรื่องสองพันสิบสอง
ผมผมไม่รู้นะก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านเชื่อนะผมเริ่มจะเริ่มเชื่อแล้วเพราะว่า
เอาตาย
จากการ ที่เขามีอารยะมากแล้วผลงานที่เขาบอกเขาทำไว้แล้วเนี่ยอย่างการสร้างพีระมิดที่ ที่ประเทศอียิปต์ก็เหมือนกันเขาบอกคนอียิปต์ไม่ได้ทำนะเขา
ค่ะ คือมนุษย์ไม่สามารถทำได้
เขาเป็นคนทำจากการช่วยเหลือของมนุษย์ต่างดาว
ค่ะ
ที่จะยกหินหลายหลายหลายร้อยร้อยร้อยกิโล
โอ้ย
ตัดค่ะ
ร้อยร้อยร้อยตันเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปตั้งตั้งตั้ง
เอาอย่างนี้ พายุสุริยะจะส่งผลอะไรกับโลกเราบ้าง
โลกเราจะแตกเลยเหรอคะอาจารย์
ไม่แตกหรอกอาจารย์
ไม่แตกแล้วแต่มันจะทำให้มีผลกระทบจากเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวอย่างฉับ
ค่ะ
อย่างฉับพลัน
ค่ะ
คืออาจจะยุบลงไปโผล่ขึ้นมานะมีการเกิดระเบิดของภูเขาไฟอะไรต่างๆเนี่ยพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใน ช่วงที่ ผิวโลกตรงนั้นได้รับ
เคลื่อนอยู่
ว่าเคลื่อนอยู่
อ๋ออุ๊ยแล้ว
ซึ่งมันเป็นตรงกับ การคาดการณ์ขององค์การนาซาพอดี
อ้าวอาจารย์แต่ชาวชาวมายันเนี่ยดูแล้วเหมือนจะสิ้นโลกไปเลยอย่างนี้เราดูไม่มีความหวังเลยอาจารย์เราจะมีความหวังไหมคะ
เขาก็ไม่ได้บอกสิ้นโลกนะเขาจะบอกเพียงว่าเนี่ยผลกระทบ ที่พายุสุริยะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นวันที่เขาหมดปฏิทินน่ะคือโลกจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
อู้แต่อาจารย์จะไปพูดอย่างนั้นสิ
เหมือน เหมือนกับเหมือนวันที่สามสิบเอ็ดแล้วจะไม่มีวันที่หนึ่งธันวาคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันล่ะคะอาจารย์การรับมือหรือว่าณตอนนี้หนูฟังหนูก็ เป็นห่วงนะอาจารย์
สรุปไอ้ดาวจะชนไอ้ดาวที่จะหลุดมาจากดาวพฤหัสจะชนกับพายุสุริยะอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
ผมว่าพายุสุริยะน่า
แล้ว
มาก่อน
กลัวกว่า
มันก็เร็วกว่าด้วย
ด้วยอ่ะ
น่ากลัวกว่าเพราะดาวชนมันเป็นจุด
อุ้ยฮัลโหล
ค่ะ
บาง
อาจารย์หนูตกใจมาก
บางจุดของโลก
แล้วฮะ
ค่ะ
บางจุดของโลกเท่านั้นเอง
แต่อันนี้คือทางกระทบทั้งโลก
แต่พายุสุริยะเนี่ยมันมันกระทบกระทบมากมาย
ค่ะ
อ๋อ
แม้กระทั่งมีเกจิอาจารย์หลายท่านนะในภาค
ค่ะ
อ๋อ
เหนือเนี่ย มีการทำนายออกมา
ค่ะ
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
อาจารย์เดี๋ยวหนูต้องขอเชิญอาจารย์สักอาทิตย์ไหนว่างๆมานั่งอีกหน่อยได้ไหมน้ำจะท่วมหรือเปล่าอาจารย์ปีนี้
เออ ปีนี้นะไม่ท่วมหรอกครับอย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แล้วไม่ท่วม
เอาแล้วสุโขทงสุโขทัยทำไง
แถวแถวสุโขทัยอันนี้อีกสองสามวันก็แห้งแล้วครับ
อ่า
เพราะมันจะแล้งด้วยซ้ำไม่ใช่น้ำท่วมเพราะนั้นอย่าไปตกใจเพราะฝนที่ตกมาไม่ใช่
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ฝนจากพายุ
โอเค โอเคโอกาสหน้าจะเชิญอาจารย์มาใหม่อีกสัก
ค่ะ
ครับครับครับ
ครั้งนะครับอาจารย์ครับ
นะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์จริงๆทำให้หนูกลัวคืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่า
ครับ
น่าน่ะสิอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
อาจารย์ ขอบพระคุณฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์ซึ่งได้ประชุมกันแล้วเรารอองค์การนาซาในการเตือนเ
ค่ะ อือ
ครับ
ท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับส่วนเรายังมีกิจกรรมกันอยู่นะฮะพูดต่อแทบจะไม่ไหวเลยเรายังมีกิจกรรมอยู่สำหรับเจเร่นะครับท่านผู้ชมร่วมเป็นกำลังใจกับน้องๆทั้งสิบคนใน
หือ ค่ะ
เจ บี หนึ่ง เจ บี สิบ ในโครงการเจเร่ Beauty M Star Search ครับเพื่อค้นหาดาวดวงใหม่เนี่ยมาประดับวงการ
ค่ะ ค่ะ
โดยโหวตผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เจเร่เวิลด์ ดอท คอม
อือหือ
หรือ Facebook เจเร่ Club นะครับรีบๆโหวตกันเข้ามาครับ
ใช่ค่ะ
ท่านอาจเป็นผู้โชคดีได้ Apple Set ทั้งชุดนะครับโหวตเข้ามาเยอะโหวตยิ่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
ต้อง ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ
อาจารย์ครับไอ้พายุสุริยะนี่เราจะต้องระวังประมาณเดือนธันวาคม
ครับ
ค่ะ
ประมาณสักปลายปลายตุลา
เดือนเดือนธันวาเดือนธันวาคมขึ้นไปยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้าเนี่ยเป็นต้นไป
เป็นต้นไป ที่เราต้องระวัง
ต้องระวัง
ครับต้องระวังครับ
กัน นะคะเพราะฉะนั้น
ครับแล้วก็สิบหกไประวังเรื่องดาว
ครับ
อ่ะวันนี้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคุณผู้ชม
โอเค ฮะ
นะเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อ่ะเชิญปิดรายการสุริจีรา
นะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณอาจารย์สมิทธรรมสาโรจน์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
เราไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ
โอ้ไม่ต้องกลัวอาจารย์ทำยังไงไม่ต้องกลัวเอาละครับกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้อยู่ไหม
อ่ะเพราะฉะนั้น คุณผู้ชม ไปแล้วค่ะ วิไม่อยู่
เอาโอเคให้นัดเทพมาไปสลับกัน
เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกับบอกเก้าเล่าสิบครับวันนี้สวัสดีครับ